พาไปดูอีกหนึ่งหนุ่มต่อกันแบบจุกๆ คุณผู้ชมค่ะ ปังปอนด์อัครวุฒิค่ะ นี่เป็นนักแข่งรถนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าความสามารถเขาแน่นจริงๆ เพราะว่าคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ มาครองจากรายการแข่งรถนี่แหละคุณผู้ชม
โอ้
ดูสิ
ดูสิน้องปอนปังปอนของเรา
ใส่ชุดนี้ก็ยิ่งหล่อ
ดูเท่มากครับถึงแม้ว่าประสบการณ์การแข่งรถของน้องจะมีแค่สามปีแต่ได้ขึ้นโพเดียมแล้วถือว่าไม่ธรรมดาครับในฐานะของนักแข่งรถน้องบอกเลยครับว่าเรื่องของอุปสรรคในการแข่งรถเรื่องสภาพอากาศ
อ๋อเหรอ
สำคัญมากฝนตกก็โอ้โหยางก็ต้อง
เออใช่ใช่ลื่น
กลัวลื่น ร้อนก็แย่เหมือนกันเพราะอยู่ในนั้นเหมือนแบบเป็นเตาอบเลยอ่ะ
ชุดก็หนาเนาะ
ใช่ชุดก็หนาใส่หมวกกันน็อกอีกต่างหากหน้าร้อนแบบนี้ครับเหมือนอยู่ในห้องอบดีๆนี่เองปังปอนเขาจะมีวิธีการรับมือยังไงเอาไปฟังกันครับ
หลักๆรู้ตัวเองครับถ้าตัวเองเริ่มมีอาการแปลกๆก็ หาวิธีป้องกันดื่มน้ำเย็นเยอะๆหรือว่าเอาผ้าเย็นประคบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองเย็นไว้ก่อนอุณหภูมิที่สูงเนี่ยมันไม่ได้เพียงแต่แค่ในรถยนต์อย่างเดียวครับมันประกอบไปด้วยสนามเอยอากาศตัวเราเอยคือชุดมันไม่ได้แค่ชุดนอกชั้นเดียวแต่มันมีชุดกันไฟข้างในอีกเราใส่โม่งเราใส่หมวกอีกคือมันไม่มีรูที่อากาศมันจะออกไปได้เลยครับในรถร้อนกว่าครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่ามันมีอุณหภูมิจากเครื่องยนต์อีกไงแล้วอย่าลืมว่าเบรกก็ร้อนยางก็ร้อนทุกอย่างมันร้อนหมดเลยแล้วมันก็คือไอที่มันแบบเข้ามาอย่างปีแรกๆไปเนี่ยผมลงจากรถนี่คือตัวผมห้อยเลยเพราะว่ามันเหมือนเราใช้เราอยู่นิ่งๆแต่เราใช้พลังงานทั้งร่างกายมากๆเลยในการเร่งรถในการขับรถอะไรอย่างเงี้ยลงมานี่ก็จะแบบ แหลกทั้งตัวเลย
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยละกันนะครับเพราะว่าประเทศไทยของเราร้อนจริงๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ